สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียนที่น่ารักนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเปิ้ลในวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคย วันนี้ครูเปิ้ลจะมาพูดถึงเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบเกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ ก่อนอื่นเราไปรู้มาตรฐานการเรียนรู้กันก่อนนะคะลูก มาตรฐานการเรียนรู้ค2.1 จุดประสงค์การเรียนรู้ป 2/5 ก็คือนักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักได้นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนยังจำขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาที่ครูเปิ้ลเคยบอกไปได้ไหมคะ มีอยู่4ขั้นตอนนะคะในการแก้โจทย์ปัญหาขั้นที่1ก็คือ เราจะต้องอ่านแล้วก็วิเคราะห์โจทย์ให้ได้ว่าโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้เราบ้าง และโจทย์เขาต้องการถามอะไรเรา 2 เราจะต้องวางแผน ก็คือจะต้องดูซิว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยเราจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบ วิธีการบวก วิธีการลบ หรือวิธีการคูณ วิธีการหารนะคะ เมื่อเราได้วิธีการที่จะนำมาแก้ไขปัญหาแล้ว เราก็ทำการแก้ไขปัญหาก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเอง และเมื่อเราแสดงวิธีทำได้คำตอบมาแล้ว ก็นำไปสู่ขั้นสุดท้ายค่ะ ขั้นที่4 ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ก็คือนำคำตอบที่ได้มาดูกับสิ่งที่โจทย์เขาถามสิว่ามันเป็นไปได้ไหม สมควรสมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็น4ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหา ซึ่ง ถ้านักเรียนจำ4ขั้นตอนนี้ได้ นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ กับโจทย์ปัญหาในทุกๆรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกการลบ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคูณการหาร ใช้4ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลก็มีวิดีโอสนุกๆมาให้นักเรียนได้ชม เพื่อเป็นการเพิ่มความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนด้วย เดี๋ยวนักเรียนไปชมวิดีโอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นักเรียนจะสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก และโจทย์ปัญหาการลบเกี่ยวกับน้ำหนักได้ค่ะ ครูมีเกมให้นักเรียนเล่นด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนตอบถูก นักเรียนจะได้รับ1คะแนนค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่านักเรียนจะได้กี่คะแนน นักเรียนอ่านโจทย์ที่หน้าจอไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ ใบบัวมีมะเขือ 5 กิโลกรัม 5 ขีด เก็บจากสวนได้อีก 1 กิโลกรัม 4 ขีด ใบบัวมีมะเขือทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่ขีด สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ เก่งมากค่ะ ก็คือ ใบบัวมีมะเขือทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่ขีด แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ คืออะไร ใช่แล้วค่ะ ก็คือใบบัวมีมะเขือ 5 กิโลกรัม 5 ขีด เก็บจากสวนได้อีก 1 กิโลกรัม 4 ขีดนั่นเองค่ะ แล้วใบบัวมีมะเขือ 5 กิโลกรัม 5 ขีด เก็บจากสวนได้อีก 1 กิโลกรัม 4 ขีด ใบบัวมีมะเขือมากกว่าหรือน้อยกว่า 5 กิโลกรัม 5 ขีดคะ เก่งมากค่ะ ก็คือมากกว่านั่นเอง แล้วนักเรียนมีวิธีหาคำตอบได้อย่างไรคะ เยี่ยมมากค่ะ นำจำนวนมะเขือมารวมกัน เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะใบบัวเก็บมะเขือมาเพิ่มจำนวนของมะเขือจึงควรเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ การเขียนแสดงวิธีหาคำตอบ จะเริ่มจากเขียนหน่วยน้ำหนักไว้ก่อน แล้วเขียนอย่างไรต่อคะ ใช่แล้วค่ะ เขียนข้อความและตัวเลข แสดงจำนวนน้ำหนักของสิ่งที่โจทย์บอก ให้ตรงกับน้ำหนักแต่ละหน่วย แล้วเราจะเขียนอย่างไรต่อคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะเขียนข้อความส่วนที่โจทย์ถาม แล้วนำจำนวนในหน่วยน้ำหนักเดียวกันมาบวกกันนั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า 5 ขีดบวก 4 ขีด เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 9 ขีดนั่นเอง 5 กิโลกรัมบวกกับ 1 กิโลกรัม เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ 6 กิโลกรัม แล้วนักเรียนจะเขียนคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เราก็จะเขียนได้ว่า ใบบัวมีมะเขือทั้งหมด 6 กิโลกรัม 9 ขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ แล้ว 6 กิโลกรัม 9 ขีด เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สมเหตุสมผล เพราะใบบัวมีมะเขืออยู่แล้วมากกว่า 5 กิโลกรัม เก็บได้อีกมากกว่า 1 กิโลกรัม ดังนั้นใบบัวมีมะเขือรวมกันมากกว่า 6 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูก รับไปเลยค่ะ 1 คะแนน เก่งมากๆเลยนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนช่วยครูอ่านที่หน้าจอนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มค่ะ แม่ค้ามีผักกาด 14 กิโลกรัม 7 ขีด ขายไป 5 กิโลกรัม 9 ขีด แม่ค้าเหลือผักกาดกี่กิโลกรัมกี่ขีดคะ นักเรียนทราบไหมคะ ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร ใครทราบแล้วบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่ค้าเหลือผักกาดกี่กิโลกรัมกี่ขีด แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ คืออะไร ใช่แล้วค่ะ ก็คือแม่ค้ามีผักกาด 14 กิโลกรัม 7 ขีด ขายไป 5 กิโลกรัม 9 ขีดนั่นเองค่ะ แล้วแม่ค้าเหลือผักกาดมากกว่าหรือน้อยกว่า 14 กิโลกรัม 7 ขีดคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องน้อยกว่า เพราะขายไปแล้ว เราสามารถหาคำตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะนำน้ำหนักมาลบกันนั่นเอง นักเรียนลองเขียนแสดงที่หาคำตอบกันนะคะ เราจะเริ่มจากเขียนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเริ่มจากเขียนหน่วยน้ำหนักไว้ก่อน แล้วเราก็จะเขียนข้อความและตัวเลข แสดงน้ำหนักของสิ่งที่โจทย์บอก ให้ตรงกับหน่วยน้ำหนักแต่ละหน่วย แล้วเราก็จะเขียนข้อความในส่วนที่โจทย์ถาม เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เราก็จะนำจำนวนในหน่วยน้ำหนักเดียวกันมาลบกันนั่นเองค่ะ ในหน่วยน้ำหนักที่เป็นขีด ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องทำอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องกระจายจาก 14 กิโลกรัมมา 1 กิโลกรัม หรือ 10 ขีด ไปรวมกับ 7 ขีด ได้เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับ 17 ขีด แล้วจึงลบด้วย 9 ขีด เหลือกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ เหลือ 8 ขีดสำหรับ 14 กิโลกรัม กระจายไปแล้ว 1 กิโลกรัม เหลือกี่กิโลกรัมคะ ใช่แล้วค่ะ เหลือ 13 กิโลกรัม เราก็จะนำ 13 กิโลกรัม ลบด้วย 5 กิโลกรัม เหลือเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เหลือ 8 กิโลกรัม นักเรียนจะตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะตอบได้ว่า แม่ค้าเหลือผักกาด 8 กิโลกรัม 8 ขีดนั่นเอง แล้วเราจะตรวจสอบคำตอบได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนำน้ำหนักของผักกาดที่ขายได้ 5 กิโลกรัม 9 ขีด กับน้ำหนักของผักกาดที่เหลือ 8 กิโลกรัม 8 ขีด รวมกันจะได้น้ำหนัก 14 กิโลกรัม 7 ขีด ซึ่งคือน้ำหนักของผักกาดเดิมที่มีอยู่ นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่าผลลบบวกกับตัวลบ เท่ากับตัวตั้งนั่นเองนำ 8 กิโลกรัม 8 ขีด บวกกับ 5 กิโลกรัม 9 ขีด แล้วได้ผลบวกเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ได้ผลบวกเท่ากับ 14 กิโลกรัม 7 ขีด แสดงว่า 8 กิโลกรัม 8 ขีด เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นักเรียนคนใดตอบถูก รับไปอีก 1 คะแนนเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ จากที่เราทำไปแล้ว 2 ข้อ นักเรียนคนเก่งของครูต้องตอบคำถามข้อต่อไปได้แน่ๆเลยค่ะ นักเรียนอ่านที่หน้าจอไปพร้อมๆกับครูนะคะ แม่ค้าชั่งมะละกอผลใหญ่กับผลเล็กรวมกันหนัก3กิโลกรัม8ขีดถ้ามะละกอผลเล็กหนัก1กิโลกรัม3ขีดมะละกอผลใหญ่หนักเท่าไร สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะก็คือมะละกอผลใหญ่หนักเท่าไร แล้วสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะคืออะไร เก่งมากค่ะก็คือแม่ค้าชั่งมะละกอผลใหญ่กับผลเล็กรวมกันหนัก3กิโลกรัม8ขีดถ้ามะละกอผลเล็กหนัก1กิโลกรัม3ขีดอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกใช่ไหมคะแล้วนักเรียนมีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียนดูภาพที่หน้าจอนะคะจากภาพน้ำหนักของมะละกอผลใหญ่หาได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะนำน้ำหนักมะละกอผลใหญ่กับมะละกอผลเล็กลบด้วยน้ำหนักมะละกอผลเล็กจะได้8ขีดลบ3ขีดเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะเท่ากับ5ขีด3กิโลกรัมลบ1กิโลกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะเท่ากับ2กิโลกรัมดังนั้นข้อนี้คำตอบคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะก็คือมะละกอผลใหญ่หนัก2กิโลกรัม5ขีดนั่นเองค่ะนักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะรับอีก1คะแนนนักเรียนคนใดตอบถูกทั้ง3ข้อบ้างคะเก่งมากๆเลยค่ะยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่าการแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหาวางแผนแก้ปัญหาหาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบวันนี้นักเรียนเก่งมากๆเลยนะคะอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้ชมวิดีโอไปแล้ว คุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลเองก็ได้นำใบงานมาให้นักเรียนได้ทำเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนด้วย อย่าลืมนะคะทำใบงานเสร็จแล้วเขียนชื่อนามสกุลชั้น ส่งในไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะ แล้ววันนี้ครูเปิ้ลเองก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย